เอกอักษร โชติช่วงชายพรายพลันเพลิดเลิศบทกลอน คู่นาครรัตนโกสินทร์จินกวี สี่แผ่นดินสรรสินเอกเสกภาสาร สืบคุณค่าสารคารมสมศักดิ์ศรี จารึกรสบทวรรณกรรมล้ำวรรณคดี เร่รักร้างห่างสถาน สุภาษิตเพื่องกระสอนกลอนนิทาน ฝากแก่นสามจานแก่นสอนทุกกลอนกล ประนมนบผู้การสุดล้นพ้น
ต่างพากันแวกวายสุขอารมณ์ เด็กผมจุกเขี้ยวยักษ์คอยซุ่มอยู่ คอยแอบดูหมู่ปลา พาสุขสม หนุ่มจงกระเบนสวมกำไล ใครชื่นชม ควายตะปมจับปลาพาสุขใจ เจอสัตว์แปลกประหลาดหยุดพินิจ หวังกระชิดจับตัวมีเคลื่อนไหว ตีกันเชียงไว้กบฟรีสไตล์ ย่องเข้าไปมิให้หนี ลำพารา สินสมุทรยักษ์น้อยสุดชะงน ตัวมันคนแต่มีหางคล้ายมันช้าง จับกลับไปใต้ท้ององค์บิดา สัตว์นี้นาตัวอะไร ใครบอกที
หนีไปหนีไปลูกหนีไป ลูกไม่ต้องห่วงพ่อพาแม่หนีไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
ไปซนอะไรมาอีกลูก
ป้าป๋าป้าป๋าหนูจับตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ดูสิ แปลกแปลก ข้างบนตัวเหมือนคน ข้างล่างมีหางเหมือนปลา
ลูกไปจับเงือกตัวนี้มาจากไหนกัน
เงือกคืออะไรหรือป้าป๋า
เงือกมีหางเหมือนปลานะลูก แต่ข้างบนมีร่างกายเหมือนคน แม้จะเป็นสัตว์แต่ก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคนเรา อย่ารังแกเขา มันบาปนะลูก เจ้าไปจับเขามาเขาต้องห่างครอบครัว เหมือนพ่อที่ต้องจากอาศรีสุวรรณของเจ้า ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
หนูมีอาด้วย
เสด็จอาของเจ้า ชื่อศรีสุวรรณ ต้องพลัดพรากจากพ่อเมื่อแปดปีก่อน เพราะแม่ของเจ้า จับพ่อมากักขังไว้ในถ้ำแห่งนี้ แม่ของเจ้าเอาหินก้อนใหญ่ปิดปากถ้ำเอาไว้ แต่ เอ๊ะ นี่เจ้าพาเงือกตัวนี้เข้ามาได้อย่างไร
หนูก็เปิดปากถ้ำออกไปแค่นั้นเอง ไม่เห็นจะยากอะไรเลย
หากพระองค์ปล่อยข้าออกไป ข้าจะอาสานำท่านไปส่งที่เกาะแก้วพิสดาร ซึ่งเป็นที่อยู่ของฤาษีผู้วิเศษ
ได้ไหม
ห่างออกไปราวร้อยโยชน์ ต้องใช้เวลาในการเดินทางถึงเจ็ดวัน แต่นางผีเสื้อสมุทรจะเดินทางถึงในเวลา สามถึงสี่ วันเท่านั้น
ดี ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราคงได้แต่ขอบใจเจ้า และขอให้เจ้าเป็นธุระให้ วันนี้เจ้ากลับไปก่อน แล้วถึงเวลาสมควรแล้ว เดี๋ยวข้าจะเรียกเจ้าใหม่นะ
น้องผีเสื้อฝันไปแสนประหลาด ฝันอนาถตื่นผวา หน้าใจ หาย เทพารักษ์ควักในตา ออกจากกาย แก่ฝันร้ายดับลง พระ อภัย พี่พายพี่พายตื่น
เป็นอะไรหรือน้องหมุด
พี่พายขาหมดกลัว
กลัวอะไรหรือจ้าน้องหมุดสุดที่รักของพี่ ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ทางนี้แล้ว
หมุดฝันร้าย หมุดฝันว่าเทพารักษ์ที่รักษาเกาะสวาทของเรานี้ มาควักเอาลูกตาทั้งสองข้างของหมุดไป หมุดกลัว
ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว ถ้าดูจากความฝันของน้องแล้ว ไม่ว่าจะจากตำราไหนก็ต้องบอกว่าน้องมีเคราะห์ร้าย
แย่แล้ว หมุดจะทำยังไงดีล่ะคะ พี่ไพขาหมุดกลัวกลัว
ทางแก้ก็พอมีอยู่บ้างนะน้อง แต่น้องจะเชื่อพี่หรือเปล่า
เชื่อสิคะพี่ไพขา น้องเชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ พี่จงเร่งบอกน้องมาเถิด ว่าต้องทำอย่างไร ไม่ว่าจะบุกน้ำ ลุยไฟ ยากลำเค็ญแค่ไหน น้องก็จะทำในทันที
หมุดเอ้ย จงฟังพี่นะ เคราะห์ของน้องต้องแก้ด้วยการไปจำศีลภาวนาที่เชิงเขาฝั่งฟากนู้น สักสามวันสามคืน โดยห้ามกินเนื้อและห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด็ดขาด
เจ้าค่ะคุณพี่ น้องจะเร่งรีบทำตามคำที่พี่แนะนำให้
นางผีเสื้อฟังคำพระภัย เร่งรีบไปยังบรรพตแผ่นภูมิผา บำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนา งดการฆ่าสัตว์น้อยใหญ่ ไว้ชีวี นางผีเสื้อสมุทรบำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนาถึงสามวันสามคืนจึงหวนกลับมายังถ้ำนางกลับมาถึงถ้ำคูหา จึงรู้ว่าเสียรู้แก่พระอภัย ทั้งลูกทั้งผัวหนีไปหมดแล้วนางโกรธมากจึงแปลงกลายเป็นนางยักษ์โอ้ เพียง
เด็กตัวนั้นเลยเด็กตัวนี้เลย
ทีแรกก็บอกว่าไม่รักไม่รัก ดูสิ ไม่รักแล้วมาลวงมาหลอกให้หมุดมีลูกด้วยทำไม แล้วนี่ไปกันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้การแล้ว เราต้องเรียกพวกผีทะเลทั้งหลายมาให้รู้ความให้ได้
โอมเพียงโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงโอมเพียง
เจ้าเห็นพระภัยผัวข้าและสีสมุทรลูกข้าหนีไปทางไหน จงบอกมาซะ ไม่เช่นนั้นจะเจอดี
อย่าทำข้าน้อยเลยข้าจะบอกความจริงทั้งหมดทั้งสองคนนั้นมีเมื่อผู้เฒ่าพาหนีไปยังเกาะแก้ว พิสดารแล้ว อย่าทำเขาเลยข้ากลัวแล้ว
เงือกเฒ่าบังอาจนัก มันเป็นใครมาจากไหน จึงกล้ามาลองดีกับเรา ผู้เป็นเจ้าแห่งท้องทะเลนี้
นางผีเสื้อสมุทรเดินวนไปตามหาพระอภัย พระอภัยมณีสินสมุทรเงือกน้อย พ่อเงือกแม่เงือก ว่ายน้ำออกมา เพื่อ หนีพระอภัย นางผีเสื้อสมุทรก็ตามหาพระอภัยมณี ทุกคนว่ายน้ำว่ายไปเรื่อยๆ เพื่อหวังจะไปยังเกาะแก้วพิสดาร
แต่หลีสาวนั่นแหละ แม่ตามมาโน่นแล้ว
ทำไงกันดี นางผีเสื้อสมุทรตามใกล้ถึงแล้ว เอาอย่างนี้ ลูกว่ายน้ำไปหลอกแม่ไปอีกทางนึง แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะ รีบไปลูก อย่าให้แม่ตามพ่อทัน ไปเร็วเข้าพ่อเงือก จะทันถึงเกาะไหม
หม่อมฉันพยายามเร่งอย่างเต็มที่แล้วพระเจ้าค่ะ
เร็วๆเข้าเถอะ หากช้า เกรงว่าเราต้องตายกันหมด
สินสมุทรรอแม่ก่อน จะทิ้งแม่ไปไหนลูก แม่รักลูกนะ แม่อย่าตามมาเลยป้าป๋าคิดถึงเสด็จปู่กับเสด็จย่า จึงอยากกลับไปเยี่ยม ไม่ได้ทิ้งแม่หรอก เดี๋ยวเราก็กลับมาหาแม่ อย่าไปเลยลูก แม่เป็นห่วง อยู่คนเดียว แม่เหงานะ บอกพ่อให้กลับมาเถิด กลับมาอยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก แม่กลับไปเถอะ หนูอยากไปเที่ยว อยู่แต่ในถ้ำ เล่นน้ำ จับปลา หนูเบื่อ แล้วป้าป๋าอยู่ไหน ขอแม่พูดด้วยหน่อยสิลูก ป้าป๋าไปไกลแล้วแม่ แม่อย่าตามมาเลย สินสมุทร ทำไมไม่บอกแม่ว่าป้าป๋าไม่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวให้เจอพ่อก่อน และแม่จะกลับมาตีให้เนื้อเขียวเลย
นางผีเสื้อสมุทรเดินรอนแรมมาเพื่อตามหาพระอภัยมณี พระอภัยมณีสินสมุทรเงือกน้อย พ่อเงือกแม่เงือก ว่ายน้ำมาใกล้จะถึงเกาะแก้วพิสดาร
พ่อเงือกเร็วเข้าเขามาแล้ว
คงจะไปไม่ทันเป็นแน่ หากเรายังอยู่ด้วยกันอย่างนี้ พระองค์ไปกับลูกของหม่อมฉันดีกว่า เดี๋ยวหม่อมฉันกับแม่เงือกจะหลอกล่อนางผีเสื้อสมุทรให้เพื่อถ่วงเวลาให้
ขอบใจพ่อเงือกมาก ระวังตัวด้วยนะ
พ่อกับแม่ระวังตัวด้วยนะ เงือกเฒ่า เจ้าเป็นใครมาจากไหน ขวางข้าทำไม อ๋อ ชิชะ พวกแกใช่ไหม ที่พาลูกกับผัวข้าหนี พวกเจ้าคงไม่อยากหายใจแล้วสินะ ถึงได้กระทำการเยี่ยงนี้ ตายเสียเถอะ
พอ บายเบียงเสียงคลื่นดังคลื่นคลึก อึกกระทึกอยู่ข้างหน้า คีรี สี คลันดูลมก็ไม่พัดสงัดดี พระโยคีจับยามตามตำรา แล้วบอกสิทธิ์ซึ่งนั่งอยู่ทั้งหลาย วันนี้ชายมีศักดิ์จากมา หา ผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมา เสียงชลาเลือนลัน สนั่น ดัง
ท่านผู้ทรงศีล ช่วยลูกด้วยท่านผู้ทรงศีล
พระฤาษี ร่ายมนต์เพื่อป้องกันไม่ให้นางผีเสื้อสมุทรเข้ามา ในยังเกาะแก้วพิสดารนี้โอ้ เอาละเอาละปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
โอ๊ย พี่พายขา ช่วยเมียด้วย เมียเจ็บ พี่พายขา กลับถ้ำของเรากันเถอะ หมุดอยู่คนเดียวไม่ได้ หมุดเหงา หมุดกลัว
หมุดกลับไปเถอะ พี่จะต้องกลับไปตามหาศรีสุวรรณน้องของพี่ กลับไปหาเสด็จ นะ
ไม่เอาไม่เอา หมุดไม่ยอมให้พี่พาย